สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพาหุงข้าวด้วยหญ้าฟั่นหรือเชฟฟอนค่ะ ข้าวที่ใช้ในวันนี้ก็คือข้าวบาสมาติก 1 ส่วนและข้าวหอมมะลิบ้านเรา 1 ส่วนค่ะ ถ้าหากเราไม่มีข้าวบาสมาติกนะคะ ก็ใช้ข้าวเสาไห้ 1 ส่วนและข้าวหอมมะลิ 1 ส่วนค่ะ ข้าวบาสมาติกจะมีความแข็งนะคะ ถ้าหากใครชอบให้นิ่มๆ ใช้ข้าวหอมมะลิทั้งหมดเลยก็ได้ค่ะ โดยไม่ต้องใช้ข้าวบาสมาติกหรือข้าวเสาไห้ค่ะ วัตถุดิบวันนี้ก็คือมีข้าวนะคะ เชฟฟอน และเกลือทะเลค่ะ ปริมาณของข้าวหอมมะลิ 1 ส่วนและข้าวบาสมาติก 1 ส่วนนะคะ 1 ต่อ 1 ขั้นตอนก็ง่ายๆค่ะ ล้างทำความสะอาดข้าวให้เรียบร้อยด้วยน้ำสะอาดสัก 2-3 น้ำค่ะ จากนั้นก็ผึ่งเขาไว้ในตะแกรงให้สะเด็ดน้ำค่ะ จากนั้นก็นำเชฟฟอนปริมาณ 2 หยิบมือค่ะมาโขลก จากนั้นก็นำน้ำสะอาด 1 แก้วค่ะ มาแช่หญ้าฟั่นหรือเชฟฟอนที่เราโขลกแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องละเอียดมากก็ได้ค่ะ ใช้เวลาในการแช่หญ้าฟั่นหรือเชฟฟอนที่เราโขลกแล้ว 20 นาทีนะคะ จากนั้นนำข้าวที่ผึ่งเรียบร้อยแล้วใส่หม้อหุงข้าวค่ะ จากนั้นก็เทน้ำหญ้าฟั่นที่แช่แล้วลงไปในหม้อหุงข้าวค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำสะอาดลงไปเหมือนเราหุงข้าวปกติ ให้ความสูงของระดับน้ำเกินจากข้าว 1 ข้อนิ้วค่ะ ใส่เกลือลงไปเพียง 1 หยิบมือเท่านั้นนะคะ เพื่อไม่ให้ข้าวเกาะตัวกันแน่น แล้วคนเกลือและข้าวผสมกันให้ทั่วค่ะ ขอเน้นว่าเกลือที่ใช้เป็นเกลือทะเลเท่านั้นนะคะ อย่าใช้เกลือไอโอดีนเป็นเด็ดขาดค่ะ แล้วก็กดหุงข้าวแบบปกติเลยนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปประมาณ 20 นาทีหม้อหุงข้าวจะดีดว่าข้าวสุกแล้ว ให้ปล่อยหม้อหุงข้าวอุ่นต่อ 10 นาทีค่ะ อย่าเพิ่งถอดปลั๊กนะคะ เมื่อครบ 10 นาทีแล้วจึงถอดปลั๊กออก จับเวลาต่อ 5 นาทีหลังจากที่ถอดปลั๊กแล้วให้ข้าวระอุทั่วๆกันค่ะ เมื่อครบ 5 นาทีแล้วเปิดฝานำมารับประทานเลยค่ะ ข้าวจะเรียงตัวสวยไม่เกาะกันนะคะ ไปลองทำดูนะคะ ถ้าหากใครชอบสีเข้มๆของเชฟฟอน ก็ใส่เพิ่มเป็น 4 หยิบมือหรือมากกว่านั้นก็ได้เลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ